มันแรงน้ำมันน้ำมันลงเยอะมันไม่น่าจะมีปี
ไม่มีมีแต่จระเข้
จระ
อ๋อนู่น นู่น
นู่น
โอ้สวยอยู่นะเนี่ย
เราจะไปถ่ายใกล้ๆเลยมันจะมีสะพานใกล้ๆ
แล้วก็ไปกับน้ำเลยนะ เล่นน้ำได้นะ
ตาดคู่
เราไม่ข้ามดีกว่า
ตาดคู่ ถึงแล้วถึงแล้ว มันก็มีแพฝั่งเหมือนกันนะ เฮ้ยทำไมมัน อยู่ไป
ได้ โอ้ย
โยกไม่รู้จะโยกซ้ายหรือโยกขวา
คราวเนี้ยเหมือนมาลาวง่ายๆเนาะ
อืมโอ้
โอ้โหไม่ไม่ต้องตรวจไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
ก็พี่เขาเอาพาสปอร์ตไป
ที่เขาจัดการให้ใช่ไหม
เออ
ทำไมอ่ะ เราต้องพร้อมเลยเราสดเนี่ย
แต่ว่าเหมือนเราไหมพี่
ก็เหมือนเราอะ
จริงๆของใครของเราสินะ
ก็อาจจะใส่ผักแปลกๆก็
โอ้รถรถทัวร์เข้าไม่
เขาผัดกะเพราที่จริงใจ
รถทัวร์เข้าไม่ได้
สบายด
แล้วเขามาแล้วน้ำเบาแล้วทีเนี้ย
ี
เออ
เฮ้ยมีรอบกองไฟด้วย
จะไปรอบกับเขาล่ะ
เอาเราที่นี่เรามั่วบ้านงานตลอด
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองครับ กับที่ ปักเซ บรรยากาศยามเช้า
บ้านพัก
มากเลย เดียว จริงๆเรามาเล่นน้ำได้นะแต่เราไม่เล่น แข็งแรงไป พี่เลยถามว่ามันจะมาดริฟกาแฟไหม ครอบครัวอยู่ตรงนู้น Good morning. อาหารเช้าครับผม นี่อะไร มีไข่ด้วย อ๋อจริงๆแล้วเขากล่าวว่าต้มไข่แล้วเผื่อนี่ป่ะ
ต้องถูกต้อง
อารมณ์แบบเหมือนเกี่ยวกับข้าวต้มเขาเลยคิดว่าอย่างนั้น
เรียวๆนะ
อืม โอเคเข้าใจได้
นี่เขาเรียกข้าวเปียกป่ะหรือไม่ใช่
ข้าวเปียกมันจะเป็นเส้น
อ๋ออ้าวเหรอ
เออ ข้าวเปียกมัน
เขาเรียกข้าวเปียกหรือเปล่า ถามกันไหมว่าคืนเป็นตาย ไม่ถามอะไรเลย นี่กาแฟนะ ใส่ไหม เอ้ยเหมือนเปิดนะ เปิดนะ ตามกฎตามกฎ แต่กูก็เปิดที่สี่ กูก็ตามกฎแล้วเนี่ย
อะไร โอ้ยมีช้อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไหนเขาไม่รู้เขากาแฟเขาก็กินเลย
แล้วกาแฟก็ดีอยู่นะดีอยู่นะ
ไอพี่ป๊อปก็ใส่
เนี่ยแซ่บเลย
แซ่บหลายใส่
ดีมาก
ที่ว่าเขากินข้าวต้มอร่อย
เออ ใช่ใช่ คราวที่แล้วเขากินกับข้าวต้มไงพี่ถึงได้ซื้อ
ที่ไม่กด มาอร่อยเออ
อ้าวกินเหรอจะได้หรอ
คลุกก่อนเลยไอ้เล็กมันต้องคลุกก่อน เออ
จัดไปเลย
เราข้างแรกมันไม่โดนเราก็ไม่กินเดี๋ยว คลุกก่อน
กินง่ายอยู่ง่ายนะเราอ่ะ เออ เนี่ย แซ่บ แซ่บบอก ใส่น้อยไปพี่เล็กใส่น้อยจะไม่อร่อย
เรา อะไร เรา
โอ้ โอ้ปะ
ฟัง
ระวังระวังไม้ โอ้ไข่
โอ้
ไม้มันกระดก
ย ไม้มันกระดกระวังไอ้นี่
ขอบคุณครับ
อ้าวแล้วเราเอาออกมาทำไม
อะไรอ่ะข้างในเป็นอะไรอ่ะอยากเห็น
หนูว่าน่าจะเป็น
ทานเลย
เลย
อืมดูน่ากินเชียว
แหวกแหวก แหวกอะไรเลย
อ้าว ต้องทำยังไงอ่ะเราอยากรู้
ไข่ดาวก็มี
ฟองแล้วยี่สิบ สั่งเขาบอกว่าเขาไม่กินแล้ว
เอาเหรอ
พี่ผู้ชาย
หน้า เลยว่ะ
ไม่เป็นไรก็
แจกที่คนขับรถไปด้วย
ไม่ไม่ไม่
ก็บอก
ที่บอกว่า
ถึงเหรอ
มันเกินดูก็ดูว่าเกินสิบห้า
อ๋อ
ก็ตอนแรกสั่งสิบห้าเขาบอกว่าเอามาเผื่อ
เออ จะกินด้วย
เออ
เรื่องของเรื่อง
เอาสิบห้า
อืม
แล้วว่าไป
รถตัก บอกของที่สิบห้าเมื่อกี้จะมาตัวพวกมึงด้วย
เอา
เผื่อ
คนละห้าซอง
เออเผื่อกูเลย เผ็ดเลยอ่ะ
เหมือนน้ำ
อ่าใช่
เพราะว่าใช้หม้อเดียวกัน แฮ่
ใช่ไหม อร่อยอยู่นะ
อืม
อร่อยก็กินคนเดียวเลย
ไม่ให้เขากินไง จะหมดแล้วเนี่ย
เออ
แต่เขาใส่นี่มาเนี่ยเนี่ย
กระเทียม
อืม บอกเขาแล้วเขาบอกว่า ว่าจะใส่เลย
ก็เลยบอกเองเนี่ย
บอก
ตอนเนี้ยกระเทียมท่วมเลย
บอกเอา
เออบอกบอกเอา
เอาเยอะๆเหรอ
บอบอบอ ไม่ใช่นะเหมือนคัสตาร์ด อืม
มันหอมอร่อยนะ
อืม หอมไงมันไม่ได้หอมแบบนั้นเหมือนคัสตาร์ดเลย ไม่ได้กลิ่นเนยมันกลิ่น คัสตาร์ดหวาน โปะเข้าไปนี่ กินเข้าไปไว้กินอีกทีเที่ยงไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรกินก่อน
เออ
ไข่แล้ว
เอาให้ตักไป
อืม
อืม แต่ส้มแบบว่าอร่อย
เดี๋ยวพันแฮมด้วยปังกรอบครับ
อือหือ ได้เลย
ใช่ไหม
เออ
เผ็ดปะ
อร่อย
ตอนเย็นเราไม่มีข้าว
ไม่มี
โรงแรมไม่มีข้าวเย็นเลย
แล้วข้าวเช้า
มาแล้ว รถได้ของครบไหม
เมื่อคืนเรามาช่วยเธอเก็บแล้วนะ
ได้ของครบไหมโอเคครบไปแล้วนะ
อร่อยหมดละ
มาเช็คของเนี่ย ได้ครบหรือเปล่า
มาอีกแล้ว นะ
แหมมึนจัง มันเดินผ่านไม่ได้เลยนะ จาน
จริงจังมาก
มีชิ้นใหญ่ใช่ไหม
มีเหรอ
แล้วจานมาทำอะไรอ่ะ
ใส่นี่นะ
แล้วจานมา
จะเรียนอะไรอย่างนี้ว่า
กาแฟครบกันยัง
กินได้เลย
โอ้จริง
อันนี้แค่ผลแรก อันนี้จะขมนิด
แต่ผมไม่ได้ผมกลิ่นเนาะ
ๆอืม
ผมน้ำ
ดีดีเอ้ยกาแฟดีนะ เออ ใช้ได้เลยพี่ คืออะไร ลิ้นเหรอ
เฮ้ย พี่
ไม่กินเหรอ ไม่
มันเหมือนแบบหมูยออ่ะ
เหมือนลิ้นเลย
มันเหมือนหมูยออ่ะ
อืม อืม เหมือนป้าหน้าโอปอนเลย
ก็ดู
ของป้าไม่ใส่แป้งเลยจ้ะ
เหรอ
ดูว่ามันถ่ายแล้วตอนนี้ถ่ายไปสักตัวแล้ว ถ่ายไม่เลย
ป้าไม่ใส่แป้ง
โอเคหมูตัวเมื่อกี้เนี่ยนะ มา
โอ้ยพี่อย่าถือมาอันนั้นน่ะ
น่ากลัว
อย่าถือมา
เลขจอ อันนี้ค่าที่พักเราสามพันห้าคนละเจ็ดร้อยอันนี้ค่าของที่เราสั่งเพิ่มสนใจเป็นเงินเกียรติสนใจเป็นเงินบาทเงินเกียรติสองแสนสามหมื่นหกพัน
อ่า
ก็จะมีไข่มีเป๊ปซี่มีน้ำแข็งมีเบียร์
ค่ะ ได้ แถว
สุกไหมล่ะครับ
ยังยังไม่ได้ลองล็อตใหม่ครับ
ยังไม่รอรถไม่เป็นไรถ้าไม่สุกเราก็ไปต้มที่นู่นก็ได้
ก็อันนี้เข้ามา ก็เลย
มันอยู่ในแพ็กเกจ
หยุดไข่ต้มไว้ก่อน
ผมก็ลืมไม่ได้ถามเขาว่ามันมีไข่มาไหม
เออเดี๋ยวกินไข่ดาวก่อน
เราก็ห่อขนมปังเราก็ห่อ
ไม่ต้มที่นู่นต้มตรงไหนอะพี่
มีหมดอย่างเดียว
อ๋อ
มีแก๊สปิกนิกอยู่แล้วก็มีที่ต้ม
แคมปิ้ง
เราต้มมาม่าอะไรได้ ต้มน้ำได้
พี่ทานข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับข้าวต้มเหมือนกัน ไม่รู้จะหมดแรงข้าวต้มหลุมไหนไม่รู้
ใช่ไหม นี่ไง ต่อไข่ขอกเข้าไปพี่
มันพลาดไปกินกาแฟก่อนทีนี้กินข้าวมันไม่มันไม่หิว
อ๋อ
กินได้ไม่เยอะนะ
ใช่ครับ
บางคนเขากินกาแฟก่อนปั่นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ กาแฟจะกินไม่ลงแล้ว
อันนี้น้ำลงแล้ว เป็นโขดหินแล้ว
แต่กาแฟเขาอร่อยนะพี่
อร่อยไหมครับผมก็กินกัน ผมไม่รู้มันอร่อยไหมเพราะว่ามันไม่ได้ใส่อะไรเลย มันขมอย่างเดียวเหมือนกัน
ผมไม่มีเปรี้ยวโอเคแล้ว
มันเป็นที่คั่วแล้วอ่ะคั่วอ่อนคั่วกลาง
ใช่ครับ เขามีขายไหมเขามีเมล็ดขายไหม
คั่วเข้ม ไม่น่าจะมีครับเขาก็แค่ให้ลูกค้าเขา มันเล่นตรงที่เราจะแวะก็มีถ้าเราปากซองไอแลนด์ลองชิมดูก่อนก็ได้ว่าซื้อ
ให้ลองดู
นะ
มีแบงค์ห้าร้อยไหม ไอ้กี่แบงค์ห้าร้อย เอาเอาเงินกีบให้ลูกก่อน
อุ้ย
เขาใส่ท้อมาเป็นแสน
ถ่ายบินแล้วถ่ายบินแล้ว
ของที่เราจะ
ใช่เขาให้แล้ว
คิดว่าจะได้ใช้เราออกไว้ข้างนอกหน่อยเพราะว่า
ดีเลยพี่แนะนำอ่ะ
จะ จะได้แบบแพ็คอย่างดีเลยเพราะว่า
ฝนจะตกแน่
นี่เป็นต้นสนแน่
ก็ฝนด้วยแล้วก็ถนนจะเละด้วย
ครับ
ใช่
บางทีเราอาจจะใส่ถุงดำก็ได้
มีแต่ถุงขนมอะ
ขนมอะต้องเอาออกไว้ข้างนอกกันน้ำ
สองแสนเหรอคะหรือ
ใช่ครับสองแสน
สามหมื่นหกพัน
ครับ
พี่เมื่อวานเราได้สั่งน้ำแข็งใส่กระติกไว้ป่ะ
ไม่ครับเอาไหม
เอาเอาสิ
ได้เดี๋ยวขอเขา
จะได้กินน้ำเย็นๆกัน
เราไม่มีขวดเล็ก
ก็กินขวดใหญ่ เป็นเล็กซื้อแต่ขวดใหญ่มา
อ๋อแต่เรามีน้ำนี่ด้วยไง
เออแล้วก็แล้วก็น้ำแช่เขาน้ำแข็งเลยกระติกกระติกนี่แล้วอ่ะ
เอาน้ำเออ
ถูกต้องเลย
ต้องเตรียมตัวเลยพี่การฝุ่นช็อก เมื่อวานช็อกไปรอบแล้ว
เฮ้ยคราวนี้นอนเต็มที่แล้ว
อืม
เขากินได้ทั้งคืนเลย
อ่า
ดูเบียร์เขากอง ยันหวางเปิดเพลงยันหวางเลย
ใช่ แสน
นานๆทีเอาให้คุ้มบ้างพี่
ผมก็คิดว่าเขาเปิดไว้แล้วเขานอนไม่ใช่นะ พักนึงเขาก็ร้องขึ้นมา
ผมจะบอกว่าเมื่อคืนผมก็เป็นเอ้ยเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบเนี้ย ครับ
ดีมันมีเสียงน้ำตกถ้าไม่มีน้ำตกนี่โอ้โหดังเลย
นะ